สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับ กับบ่าวชาวดงดึกดำบรรพ์ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาตามหา บอนโหรากันนะครับ บอนโหราที่กำลังเป็นกระแสโด่งดังอยู่ขณะนี้ ที่ว่ากินเข้าไปแล้วเกิดเป็นพิษกับร่างกาย ปาก ท้องไส้ปั่นป่วนปากพองแล้วก็ อาจจะมีอันตรายถึงชีวิตนะครับ เดี๋ยวเรามากันเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในอีก อำเภอหนึ่งของจังหวัดสตูล ตามผมมาเลยครับนี่ครับเขาลูกนี้เลยครับเขาบอกว่ามีบอนโหราเยอะ ตามมาเลยครับ มาเจอต้นโหราต้นหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมดูสิครับ ต้นใหญ่โตมโหฬารมากเลยนะครับต้นนี้ ความสูงก็ประมาณ3 เมตรเป็น4 เมตรเลยนะครับต้นนี้ ยอดใบนู่นสูง4 เมตรได้ครับ ต้นใหญ่มากนะครับต้นนี้ ดูสิครับ แต่ลักษณะมันก็คล้ายๆกับบอนกระดาษนะครับ แต่ลำต้นมันจะใหญ่โตมากกว่า แล้วก็ มันไม่มีขุยขาวๆนะครับตามลำต้น นี่เขาเรียกว่าบอนโหราเลยครับ แบบนี้ ครับเดี๋ยวเราก็ เดินไปกันต่อนะครับ เดี๋ยวเข้าไปหาอีกเผื่อเจอด่าง นี่ครับ ตรงนี้มันจะ ด่างๆนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเราถ้าเจอด่างนี้ ราคาหลายบาทนะครับต้นเป็นแสนเลยนะครับ สำหรับบอนชนิดนี้ ยิ่งด่างเยอะก็ราคายิ่งสูงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหากันอีกนะครับ ตามผมมาเลยครับ ที่หน้าผาหินตรงนี้ก็มีไม้สวยใบเปลกอีกชนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเหมือนกัน แต่ก็สวยดีครับ ขึ้นอยู่บนหินเลยนะครับ ขึ้นอยู่ตามซอกหินครับ เจอต้นโหราอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมดูสิครับ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับอยู่บนยอดเขาเลยนะครับตรงนี้ มาเจออีกต้นหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชม สองต้นนะครับไม่ใช่ต้นเดียว นี่ครับขึ้นอยู่ ใหญ่โตมากเลยครับต้นนี้ ใหญ่กว่าต้นแรกอีกนะครับต้นนี้ ดูกาบของมันสิครับ เป็นแผ่นใหญ่เลยนะครับ นี่ ใหญ่กว่าแขนผมอีกนะครับ ดูสิครับ เดี๋ยวเราจะหาดูนะครับว่ามันมีรอยด่างๆอยู่บ้างหรือเปล่า ลำต้นใหญ่โตมากเลยครับ โอ้โห นะครับ ต้นนี้ก็ไม่ด่างเหมือนกันนะครับ ส่วนที่เป็นพิษของต้นโหรานี่ก็คือ ยางในลำต้นของมันนะครับยางสีขาวๆในลำต้นของมันนี่นะครับ จะเป็นพิษ ในลำต้นและก็ ในหัวในเง่าของมันก็มียางด้วยนะครับ และยางนี้จะเป็นพิษต่อระบบ ทางเดินอาหารของมนุษย์นะครับ ของคนเรานี่แหละ การแก้พิษเบื้องต้นของมันก็คือ ให้ถ้ากินเข้าไปหรือว่าบริโภคเข้าไปก็ให้ เอาน้ำส้มสายชูกลั่นนะครับมาบ้วนปาก ก็จะลดพิษได้ระดับหนึ่งนะครับ นี่ถ้าหากฝนตกนะครับใบมันนี่สามารถใช้เป็นที่หลบฝนได้เลยนะครับไม่เปียกเลยครับเพราะใบมันใหญ่มากครับ นี่ครับ ใหญ่จริงๆเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปหากันอีกนะครับ ตามผมมาเลยครับ พอขึ้นมานิดนึงก็มาเจอเปราะหูเสือนะครับ ต้นนี้สวยงามมากนะครับท่านผู้ชม มีดอกด้วยครับ ต้องขออภัยด้วยครับผมกำลังปีนผาอยู่ ใช้มือเดียวถ่ายรูปกล้องจะสั่นๆหน่อยนะครับ ดอกของมันสีชมพูอ่อนๆนะครับดูสวยงามมากเลยนะครับ มาเจออีกแล้วนะครับท่านผู้ชม เป็นพืชสายพันธุ์เปราะ เป็นเปราะหูเสืออีกแล้วนะครับ แต่มาดูต้นนี้สิครับ ดูสิครับท่านผู้ชม ดูลายของมันสิครับ สวยงามมากเลยนะครับ ลายแปลกๆครับต้นนี้ มาพบผลอะไรก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชม ดูสิครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่า ตรงนี้ก็มีปีโกเนีย ขึ้นอยู่ตามซอกหินนี่ครับท่านผู้ชม ตรงนี้มีสองต้นนะครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ สวยงามมากครับ ตอนนี้ก็ปีนเขาลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบ้านกัน สำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นประการใดก็ติชมคอมเมนต์กันมาได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ